ให้มันแตกเม็ดจังซี่แล้วพี่น้องถือว่าได้แล้วเดี๋ยวขอสิไปเอาใส่หวดเด้อพี่น้องนี่ เม็ดมัน แตกเม็ดขึ้นมาไข่ๆในจักหน้อยพี่น้องเดี๋ยวขอไปใส่หวดกันเดี๋ยวขอสิ นึ่งข้าวจ้าวใส่หวดสู้เบิ่งจ้าพี่น้อง เอาพี่น้องระวัง นางล่อมาเขาเพิ่นน่ะอีเหนียวมันอยู่หั่น อ่ามืดๆในจักหน่อยพี่น้องอันนี้แผ่นโซลาร์เซลล์เขาหัวตาส่งอันมาส่งมื้อนี้ล่ะพี่น้องเลย ไฟหมอแบกก็สิเบิดมาล้อมมารอพี่น้องเอ้ย ติดไฟตะเวนในจักหน่อย อันนี้ชาร์จ power bank พอได้ถ่ายคลิปเลยลงคลิปเลี้ยวในถ่ายคลิปไว้ดึงสายไฟล่ะพี่น้องเนี่ยอีมาลิเอ้ยอีมาลิ อีปุ๋ยอีมาลิอยู่ฟังปุ่นอายมัน ได้ดึงสายไฟไปเรียบร้อยเขาก็สำบายใจเนี่ยอยู่พี่น้อง เวลาวันจันทร์เขาสิไปถามเบิ่งว่าจักบาทเอาผู้ใดเคยขอไฟแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปให้ข่อยพี่น้องว่าเขาใส่งบประมาณจักบาทพี่น้องบ่เคยขอจักเที่ยแต่ว่าทะเบียนบ้านข่อยมีแล้วล่ะจ้าพี่น้องอืม เอ่อรอข่อยอยากเป็นมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ให้พี่น้องเขาสิได้ไปขอ มื้ออื่นสิรู้ว่าจักบาทซั่นเด้ เงินบ่พอก็ยืมผู้อยู่ก่อนแล้วเจ้าของป้ายางหั้นแหล้ว <laughs> ยืมมาต่อไฟก่อนพี่น้องมันยากบ่มีไฟน่ะส่วนแมวน้อยก็อยู่หั่นล่ะ เพราะว่าไปเฮ็ดมันดอกหม้อข้าว ให้มันสุกเองข้อยก็เมื่อย แดดก็ส่องพี่น้องหม้องนี้มันเฮ็ดเฮียนบ่แล้วนะพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิเอาปะให้บุ้มเอาผ้าม่านขึ้นอยู่มื้ออื่น อืม นั่งรอหม้อข้าวก็น้องเบิ่ง <laughs> เบิ่งคลิปจักหน่อยพี่น้องชาร์จพาวเวอร์แบงค์ไว้จักหน่อยจะไปป่ายาง ขั้นตอนต่อมาเฮาก็มานำมามาใส่ หวดหนึ่งข้าวเหนียวจ้าพี่น้องเห็นควันหลายๆว่าเป็นหยังเด้จ้าพี่น้องคาดท้ายแต่คลิปเดียวหลายเจินไฟหมดเขาหมดนี้ป่า แล้วก็ปิดฝาพี่น้อง บูมนอนหลับมันเมื่อยมันดึงสายไฟ ปิดฝาไว้เดี๋ยวพี่น้องรอสุกทั้งล่างก็แม่นไข่เด้อนี่มื้อนี้ต้มไข่แปดหน่วยพี่น้อง นั่นน่ะแมวก็นอนหันบูมก็นอนหนีปุย อืมรอสุกเด้อพี่น้องรอขั้นตอนสุกไปนี่ อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็สุกแล้วจ้าข้าวเจ้าข่อยนี่ เตรียมไปกินได้เลยแล้วก็สิกินข้าวก็ต้มไข่แล้วพี่น้องวันนี้เดี๋ยวเขาจะไปอาบน้ำสางจะข้าวกันเด้อพี่น้องสำหรับที่นี่ก็สวัสดีจ้า โอ้ยถือปลาหมอทั้งปีคิว ไปกันเด้อหาอาบน้ำมาทา